สวัสดีครับ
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 ก่อนอื่นเลย ให้ทักทายเป็นแฟนก่อนเลยครับน้องๆครับ ได้เลยครับผม เอยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
อยู่กันครบเลยนะฮะน้องกันน้อง Kim น้อง Chokun น้อง Gorn น้อง Onglee และน้อง Victor นั่นเองทั้ง 6 ท่าน โอ้โห นี่เรียกได้ว่ามาโชว์สเต็ปบนเวทีแห่งนี้ OPPO Flip Fan Fest ถือว่าเป็นการเปิดเวทีที่สวยงามมากๆเป็นไงฮะพร้อมเลยไหมพร้อมเลยไหม
พร้อมมากๆเลยครับ
พร้อมเลยนะมาเริ่มเกมเลยครับมา
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เริ่มเกมเลย
Let's go Let's go Let's go
อ้าวก็ดูพวกคุณพร้อมแล้วอ่ะพวกเราพร้อมหรือยัง
ได้ครับ
พี่ทักมาขนาดนี้ผมก็ว้าวุ่นเลยฮะ
เฮ้ยโอ้โหเราหล่อๆมาแบบนี้พี่ก็ว้าวุ่นเหมือนกันแหละโถ่เอ้ยอ่ะต้องบอกก่อนเลยนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าทั้ง 6 ท่านจะมาร่วมพิสูจน์นะครับ OPPO Find N3 Flip ว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งการพับจริงหรือเปล่าความทนทานของเขาใช้งานได้ดีขนาดไหนเอาอย่างนี้ทั้ง 6 ท่านเดี๋ยวผมจะให้พวกคุณนะฮะได้ทำการแบบลอง Flip OPPO Find N3 Flip ดูก่อน ว่าแบบเฮ้ยมันเป็นยังไง feeling มันประมาณไหนได้ไหมฮะ
ได้
ได้เลยครับได้เลยครับ
เลยครับ
ได้เลยนะครับผมถ้าอย่างนั้นครับมาเลยครับเดี๋ยวเรานะฮะจะให้ทำการ อย่างนี้ก่อนนะฮะบอกกติกาก่อนนะฮะบอกกติกาก่อนนะฮะการ flip ของคุณเนี่ยผมว่าจำนวนครั้งนี่เป็นสิ่งสำคัญ แต่ flip แบบสไตล์ของ PROXIE ผมว่ามันธรรมดาไปถ้าจะให้เปิดธรรมดาแล้วก็ปิด ดังนั้นครับผมมีอุปกรณ์ให้คุณ ต้องใช้มันไปด้วยบวกกับต้อง flip OPPO Find N3 Flip ไปด้วย
โอ้
ใครทำได้มากกว่าถือเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไป
ได้ครับ
เข้าใจไหมฮะ
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
ลองแรนดอมดูนะผมบอกเลยว่าสิ่งที่อยู่ในนี้จับมาได้อะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเอาละครับมา อันแรกนะครับเดี๋ยวเราเปิดไปทีละอย่างเลยมาครับ หมายเลข 5ครับหมายเลข5มาดูอุปกรณ์กัน หมายเลข5นะครับอุปกรณ์คือ elastic
โอ้
อ้าว แต่อันนี้เป็นแบบว่า ผมว่าอันนี้น่าจะดีเพราะว่าให้คุณทำท่าไซส์เล็ก
เนี่ย skip leg day หรือเปล่าคน
โอ้
เนี้ย
Leg day leg day
skip leg day หรือเปล่า
เขารู้เลยว่าคุณออกกำลังกายขามากน้อยแค่ไหนนะฮะ
เสื้อ
คุณต้อง flip ไปด้วยพร้อมกับทำการยืดขาไปด้วย
โอ้
ท่านแรกผ่านไป ระหว่างนี้คุณไปซ้อมรอก่อนไปซ้อมผมว่าคุณใช้ผิดนะฮะท่านี้คุณอาจจะใช้ผิดนะ
มันต้องดึงขาหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
มันต้องยืดขาอย่างนี้ป่ะน้องชายอย่างนี้
มันต้องยืดขาหรือเปล่าน้องเออ
ต้องยืดขานะฮะโอ้ยระวังนะฮะระวังนะฮะท่านต่อไปครับมา
ครับผม
เปิดตัวเลขเลยครับว่าคุณได้หมายเลขอะไร หมายเลข1ครับ หมายเลขหนึ่งนั่นก็คือจานทวิ
โอ้สบายโอ้
ส โอ้
Victor
เอาล่ะจานทวิสนะฮะ ลองวางเล่นดูก่อนระหว่างนี้ให้ซ้อมรอท่านต่อมาครับน้อง Kim ครับมา
ครับผมของ Kim เป็นเลข4ครับ
หมายเลข4เป็นข้อมือถ่วงน้ำหนักครับ หมายเลข4 ข้อมือถ่วงน้ำหนัก
โอ้โห
มาท่านต่อไป เดี๋ยวเราจะถามไปทีละนิดนะฮะ
ผมกันเบอร์ 2ครับพี่
ได้หมายเลข หมายเลข2หมายเลข2ได้เป็น elastic squat ครับโอ้โห โอ้โห elastic squat
โอเคครับโอเค
คือต้องบอกว่าเหมาะกับอากาศหน้าหนาวในตอนนี้มากนะฮะให้คุณมา squat
มันต้องยังไงนะฮะ
นะฮะ อ่ะ นี่คืออุปกรณ์ squat ของคุณ นะครับมาอันต่อมาหมายเลข6หมายเลข6ได้เป็นโอ้โห หมายเลข6ฮูลาฮุปครับ ฮูลาฮุปครับ หมายเลข6ฮูลาฮุปโอ้โห
โอเค
อ้าว แล้วไม่ใช่อะไรนะกินพื้นที่เพื่อนๆด้วยนะฮะฮูลาฮุปนะครับหมายเลข3ได้เป็นแทมเบอรีน
อันนี้ก็กินพื้นที่เหมือนกันนะครับ
มาเอางี้ ผมถามความรู้สึกนะฮะไปทีละคนเลย เดี๋ยวให้ตั้งเดี๋ยวขยับมาทางนี้เล็กน้อยนะฮะ ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะให้เวลาพวกคุณ อันนี้เรายังไม่จบนะฮะตอนนี้
มันลำบากนิดนึงครับ
นับมาเองนะฮะนับมาเองนะ3 2 1มา เอาละครับ flip เลยเริ่ม flip เลยนับกันเอง flip ไปเลยมา นับมาเลย โอเคเอาละ เอาละ20 วิผ่านเหลือ20 วินาทีมา <laughs> อย่าหยุด flip และอย่าหยุดเล่นอุปกรณ์เลย9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา มา อุปกรณ์เหล่านี้นะฮะ คุณ ลงได้เลยแล้วมาเจอกันตรงกลางเวทีฮะเดี๋ยวผมจะถามจำนวนที่คุณทำการ flip ว่าคุณทำได้ทั้งหมดกี่รอบกี่ครั้งในการที่คุณพับได้ทั้งหมด เป็นยังไงบ้างครับอ่ะถามความรู้สึกก่อนอย่าเพิ่งถามจำนวนทีเลยตอนนี้
มีความเขาเรียกว่าเมื่อยเล็กน้อยครับ
มีความเมื่อยเล็กน้อย
เมื่อยเล็กน้อยครับ แต่ว่าก็รู้สึกว่าด้วยความที่ OPPO มัน flip ได้แบบดีมากๆมันก็เลยแบบว่า flip ได้สนุก มันเหมือนแบบมี activity ไงถ้าเราทำอย่างนี้เฉยๆอะสมมติอยู่บ้าน มันแบบโอ้เมื่อไหร่จะเสร็จสักที เรามี OPPO Flip ไปด้วย ไม่ต้องเปิดเล่นก็แบบก็มีกำลังใจแล้วครับ
คือเรียกได้ว่าซื้อไปเป็นพ็อปออกกำลังกาย
ใช่ flip ไปด้วยพร้อมออกกำลังกายเป็น activity มันมีคนขำเมื่อกี้มี
สุดยอดสุดยอดแสดงว่าของมันต้องมีนะทุกคน
เออ มาแสดงว่าเป็นการ flip ที่ หลากหลายมากเลยเหนื่อยแบบคนละแบบ ถึงเวลาถามจำนวน ทำได้กี่ครั้งครับ เมื่อสักครู่นี้อ่ะเริ่มทางฝั่งนู้นก่อน
อ่ะ Chokun
ได้ครับ ทางกุลนะครับได้ทั้งหมด 25 ครั้งครับ
โอ้โห25 ครั้งครับ25 ครั้ง
ไม่รู้เยอะหรือเปล่านะครับหรือ 25ครับ
ไม่รู้เยอะหรือเปล่าแต่25 ครั้งถัดมาครับ
ไหนไหน
ครับ น่าจะ16 17ทีครับ
16 17 ทีโอ้ยน่ารักมาก
ก็เยอะก็เยอะอยู่
เห็นเพื่อนเราเยอะเราก็เลยให้เพื่อนเราไปนะฮะ16 17 ครั้งอุ้ยอ่ะต่อมาเลยครับ
31ครับ
โอ้โหพี่กัน
31 ครั้ง
ครับผม
นี่คุณนับเองนะ31 ครั้ง
ครับครับ
มา31 ครั้งนะฮะเรามาดูคุณ Kim ผมบอกเลยนะอุปกรณ์ของคุณนี่ถือว่าเป็นทางที่ดี ไม่ใช่เลยนะไม่ใช่เลยนะคุณลองดูหน้าเพื่อนๆเหงื่อออกหมดยกเว้นคุณตอนนี้นะฮะ อ่ะ Kim
โอ้ยคิมบอกเยอะก็อายเขาเลยครับ
อ่ะ
ครับของ Kim 35ครับ
โอ้โห
35นี่เป็นยังไง
45
35 ครั้ง ไม่ธรรมดาตอนนี้มาเป็น top tier เลย35 ครั้ง ถัดมาเลยครับผม อุปกรณ์เรายากเข้าใจได้
โอ้
ทำได้กี่ครั้งครับ
ไม่รู้ไงครับคือมันไม่รู้ผมนับถูกหรือเปล่าแต่ว่าผมนับไปนับมาได้49 ครั้ง
49 ครั้ง
โอ้
เป็นไงล่ะ
จานพิษ
49 ครั้ง เป็นยังไงอ่ะ
ใช่เปล่า
เป็นไง
ไม่รู้อ่ะแบบ
เปิดสุดหนึ่งปิดหนึ่งนะในสุดหนึ่งสอง
หนึ่ง เฮ้ยเขานับแบบว่าเปิดสุดแล้วปิดคือนับหนึ่ง
3
อ๋อ เดี๋ยวนะ
อ๋อนี่ไงหมายถึงว่าน้องอาจจะ
อ๋อคือเรา ปิดก็นับ1เปิดก็นับ2ปิดก็นับ3เปิดก็นับ4อย่างนี้ใช่ไหม เราเปิดเป็น1 2 3 4อย่างนี้นะ
เปล่าครับหนึ่ง
2
ถูกแล้วครับถูกแล้ว
อ๋อถูกแล้ว
ถูกครับถูก
โอเคโอเคให้
แต่ทำได้ 49 ครั้ง
หนึ่ง 49
โอ้
49
นี่ไงจังหวะที่เขาหันหน้าไงพวกคุณก็เห็นว่าเขาปกติแต่พอเขาหันหลังปุ๊บเนี่ย อย่างนี้ไงมันเลยได้49 ครั้งไงอ้าวถือว่านำโด่งมาเลย
ผม
เป็นยังไงของคุณ
น่าจะ6ครับ
60อ่ะถือว่า49 ครั้งเป็นผู้ชนะไปนะครับซึ่งการเป็นผู้ชนะของรางวัลของเราไม่มีนอกจากคำชมเชยเฮ้ยคุณเก่งจริงๆจำน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยคุณสมบัติที่น่าสนใจมากๆนะครับทั้ง telephoto portrait ที่คุณจะอยู่ไกลแค่ไหนคุณก็ถ่ายเห็นหรือจะเป็น ultra wide selfie ที่แม้จะอยู่ใกล้ถ่ายเซลฟี่ก็ไม่ต้องยืนเบียดอีกต่อไปยืนห่างกันถ่ายก็เก็บได้ทุกรายละเอียดความคมชัดของภาพบอกเลยว่า OPPO Find N3 Flip ทำสิ่งนี้ได้ดีมากๆเพราะว่าได้ควบรวมกับ Hasselblad ที่เป็นแบรนด์สำหรับกล้องที่ถ่ายบนดวงจันทร์และต้องบอกนะฮะว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยที่แฟนๆ OPPO เนี่ยชื่นชอบกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวให้น้องๆนะครับได้ถ่ายรูปย้อนกลับไปเพื่อให้เห็นทุกท่านที่อยู่ในงานวันนี้ใครมีแฟลชใครมีป้ายชื่อน้องๆนะครับยกสูงๆนี่โอ้โห เดี๋ยวนับให้นะเดี๋ยวนับให้นะ3 2 1เย้ อีกหนึ่งรูปอีกหนึ่งรูป อีกหนึ่งรูปนะครับเห็นหมดเลยนะฮะเห็นหมดเลยนะตรงนี้นะเห็นหมดเลยนะเดี๋ยวนับให้นะเดี๋ยวนับให้นะ3 2 1มา นี่ ต้องบอกกันนะครับชั้น2ก็เห็นนะ ชั้น2ลูกชั้นนู้นก็เห็นนะครับตรงนู้นนะเห็นนะฮะเห็นหมดเลยนะดังนั้นนะพร้อมกันนะ3 2 1มา โอ้โห วันนี้นะครับน้องกันน้อง Kim น้อง Chokun น้อง Gorn น้อง Onglee และน้อง Victor มากันครบเลย น้องๆ PROXIE มาเติมเต็มสีสันของ OPPO ที่นี่อ่ะเดี๋ยวขอวิดีโอหนึ่งทีใช่ไหมครับมา เดี๋ยวจะขอวิดีโอหนึ่งที ใครมีเสียงเหลือเท่าไหร่ตอนนี้กรี๊ดกันให้เต็มที่ พร้อมนะครับเดี๋ยวให้สัญญาณนะ3 2 1มา หนึ่งมา โอ้โห นี่เป็นภาพที่สวยงามมากๆนะครับเอาละครับขอเสียงปรบมือกับน้องๆ